สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน เหรียญ5 บาท เหรียญนี้ปีพศนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่านสดๆร้อนๆครับท่านเป็นความโชคดีของผมเองแหละครับท่านหายากพอสมควรนะครับสำหรับปีพศนี้ครับท่าน ผมจะได้มาไม่ธรรมดาเลยนะครับท่านหานานอยู่นะครับ2 เดือนกว่าครับเท่าที่หามาผมจะได้เหรียญนี้มานะครับท่าน ผมก็ได้เยอะมาแล้วครับ แต่ส่วนมากผมจะทำการ ล้างและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วครับท่านเพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากซะด้วยสิครับเนี่ยผมเลยต้องการเก็บก่อนครับ คืนเอาไว้ช้าๆไม่ได้การแน่นอนครับเพราะว่า มันจะเลอะเทอะไม่มากกว่านี้ครับท่านเป็นเหรียญ5 บาท ที่หายากเอาการนะครับ สำหรับปีพศนี้ครับท่าน เรามาดูกันครับว่าเหรียญปีพศนี้ตอนนี้ราคาพุ่งไปถึงไหนแล้วครับท่าน ทั้งที่ผมก็เคยบอกไปแล้วครับไม่กี่วัน ตอนนั้นเลยครับท่านแล้วมีคนมา สอบถามผมอยู่ครับว่าเป็น ราคาตอนนี้ ที่ผ่านกันใช้แล้วอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันราคามันพุ่งขึ้นแล้วครับแต่ UNC นั้นราคาก็พุ่งขึ้นอีกเท่าตัวเลยครับท่านแต่ตอนนี้ราคาที่ ผ่านกันใช้อยู่ที่ในระบบหมุนเวียนที่เราหาเก็บอยู่ทุกวันนี้เลยครับท่าน ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับมีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน หลายคนครับที่ เข้ามาสอบถามผมก็จะเป็นต้องตอบอีกรอบหนึ่งนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน ดูไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆให้จบคลิปเลยนะครับ นี่ครับท่าน เป็นเหรียญลักษณะแบบเก้าเหลี่ยมนะครับสำหรับเหรียญ5 บาท พระเศียรเล็กเหรียญนี้ครับท่านดูสิครับตัวหนังสือชัดเจนเลยครับท่าน สวยงามเอาการครับคมชัดแจ๋วมาก สำหรับเหรียญนี้ครับแล้วบรมรูปพงษ์ท่านดูสิครับเงาวับไม่มีรอยขีดข่วนให้เห็นเลยนะครับเนี่ยสวยงามเอาการนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองยิ่งคมชัดแจ๋วมากครับเนี่ยโอเคมากนะครับไม่มีรอยสึกหรออะไรให้เห็นชัดเจนครับ ไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรเลยครับท่านสำหรับเหรียญนี้นะครับเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ยนี่ด้านหลังก็ชัดเจนนะครับนี่ประเทศไทยครับพ.ศ. 2533ครับท่านนี่ครับเหรียญนี้ ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากอันดับที่8นะครับท่านอันดับที่8เลยนะครับ ไม่เยอะนะครับ อันดับที่8เนี่ย ผลิตไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามส่วนด้านล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราเบียครับ เรามาดูกระเบื้องครับกระเบื้องก็เห็นทุกแผ่นครับเนี่ยสวยงามการนะครับสำหรับปีนี้ครับท่าน โอเคมากนะครับ จำนวนการผลิต เอาความหนาก่อนแล้วกันนะครับท่านความหนา24มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตครับอยู่ที่38ล้าน5,000เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่าน38ล้าน5,000เหรียญเองนะครับสำหรับปี33นี้นะครับท่าน ข้อมูลเก่าที่เขาให้ในระดับ UNC เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ120บาทครับท่าน120บาทนะครับตอนนั้น120บาทเนี่ยผ่านการใช้นี่เขาจะให้อยู่ที่20บาทถึง40บาทเท่านั้นเองนะครับท่าน20ถึง40บาทเท่านั้นเองนะครับตอนนั้นนะครับในระดับ UNC 120บาทแต่ถ้าผ่านการใช้แล้ว20บาทถึง40บาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับข้อมูลเก่านะครับท่านที่ผ่านมาก็เป็น10ปีแล้วนะครับท่าน แต่การประเมินครั้งล่าสุดทุกปศครับท่านออกมาเมื่อ10วันแล้วครับท่านนับจากวันนั้นเป็นต้นมา10วันแล้วครับ10วัน11วันนี้เลยครับท่าน ออกมาแล้วครับ UNC จาก120พุ่งขึ้นมาถึง150บาทเลยครับท่าน สูงมากครับพุ่งขึ้นมาถึง30บาทเลยครับสำหรับปี2533เนี่ย ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเหรียญ10บาท ปี33นะครับท่านคนละเรื่องเลยนะครับอันนั้นผิด ผลิตอยู่แค่100เหรียญแค่นั้นเองสำหรับปีเหรียญ10บาทปี2533แต่นี่38ล้านกว่าๆนะครับท่านเป็นเหรียญ5บาทนะครับ พอเสียงเล็กเหมือนกันนะครับ ส่วนประกันใจแล้วหรือครับเขาให้อยู่ที่30ถึง60บาทเลยครับท่าน30ถึง60บาทเลยนะครับท่านนี่ ราคาดีนะครับ30บาทเหรียญนี่ผลิต38ล้านกว่าๆนี่ก็คิดว่า จะหาได้ง่ายๆอยู่เลยครับตอนนี้เมื่อก่อนยอมรับว่าหาเยอะหาเจอได้ง่ายครับแต่ตอนนี้ พูดง่ายๆครับนักสะสมมันเพิ่มขึ้นครับท่าน จาก 1,000 พอโควิดเข้ามาปุ๊บปีแรกครับทำมาหากินไม่ได้อะไรสักอย่างเลยไม่ว่าใครครับโดยเฉพาะกรุงเทพ ตอนนั้นนะครับเลี้ยงกันละเมืองร้างไปเลยครับท่านแห้งแล้ง ไม่มีผู้คนการค้าขายก็ไม่มีเลยครับ นั่นแหละครับหนีกลับไปต่างจังหวัดกันหมด แล้วทีนี้ทำมาหากินอะไรไม่ได้หาเหรียญเก็บเหรียญมาขายกันสิครับตอนนี้ตอนนั้นนะ เก็บอีนุงตุนังไปหมดครับไม่ว่าปศไหนครับโดยเฉพาะปศที่ผลิตน้อยนั่นแหละยิ่งเก็บเยอะ และตอนนี้ ที่ผลิตน้อยที่ผลิตน้อยนั่นนะแทบไม่มีให้หาแล้วครับท่านไม่มีเลยนะครับในระบบหมุนเวียนครับยกเว้นท่านจะไปซื้อจาก นักสะสมระดับมืออาชีพนะครับแต่ตอนนี้ ถ้าไม่เก็บตอนนี้ผมรับรองเลยว่าไม่เกิน 3-4 ปีข้างหน้าท่านหาไม่เจอแน่นอนสำหรับปี2533นี้นะครับ